กับเด็ดเมื่อเดือดครับทางช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ เรามีนัดกันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับห้าทุ่มเสร็จเศษ
เท่ากัน มาแล้วครับแข้งขวาหนักๆครับเหนือเมฆ
ครับ โครงสร้างใหญ่กล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อมันเป็นยังไงเอา
ว่ามาแบบนิ่งๆครับที่ไหนได้
จิ้มขวาเอา ต้องออกแล้วเข้าเป้านะครับเตะติดท่อนแขนนั้นได้แต่ความเจ็บปวดครับ แบบนี้ได้แต้มครับนี่ครับเข้าหน้าเข้ากระโดงคางอ่า เปิดเกมรุกทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับทางช่องแปด ไรเกมการพนันครับ ไม่แปลกครับทำไม เอฟ ซี ถึงเยอะ ดูแล้วสนุกเข้าใจง่ายครับ ไม่ต้องมาเต้นกันสองวาสามศอกเอามาแล้วค่อยๆมาเหมือนกันครับเหนือเมฆหลุดโดนนะดูแล้วอารมณ์อารมณ์กวนๆเหมือนกันครับเชือกมาแบบแพ็คคู่ครับสองหมัดไปถึงหนึ่งสองเอาตบซ้ายแม่เขี่ยขาจังหวะล้มพอดี
อย่าเพิ่งโดนครับ โอ้ โห
ต่อยสองหมัดหมายถึงว่าหนึ่งสองหนึ่งสองครับหนึ่งสองไม่พอครับ แอนเปรี้ย เอาครับลุยกันต่อครับ เทียกซกอย่าคิดเยอะนะครับอย่าคิดเยอะ คิดเยอะช้ากว่าโดนก่อนจุกก่อนแล้วก็เจ็บก่อนด้วยครับ
นี่ครับขยับแล้วก็เตะขวาก่อนนะครับเหนือเมฆอ้าวเดินเข้ามาครับเชียดซกชวนทะเลาะแล้วครับ วงในเป็นยังไงตีเข้าไปบริเวณหน้าขา หนึ่งสองยาวๆครับ โอ้โหโหเสียงดังฟังชัด เริ่มจะแม่มาแบบต่อเนื่องเลยครับ อาวุธของเหนือเมฆ
เอามาแล้วมาแล้วสิ่งที่รอคอยมาแล้วมาแล้วมาแล้
อ้าวไปแล้วครับโอ้โห
วโอ้ย
ม้วนต้วนสิครับแบบนี้
ไหวไหม โอ้โหดูแววตาชาวต่างชาติครับ ห่วงห่วงแบบห่างๆเรียบร้อยเลยครับครบสิบเลยเสียบลูกแรกทำท่าสะดุ้งครับ ตามด้วยกำปั้นขวาเต็มๆอัดด้วยแข้งหันตะแคงข้างมาเลยครับ สารพัดนึก นึกหมัดได้หมัดนึกแข้งได้แข้งครับ โอ้โหชุดใหญ่เลยครับชุดนี้ ลูกหลานพระยาพิชัยดาบหักจัดเต็มครับ
โอ้โหโดนแข้งนี่ก็แทบจะหันข้างให้เลยครับจากนั้นหมัดก็คือต้องบอกว่าเป็นแค่ส่วน
Red corner!
เหนือเมฆป๋องเซเว่นฟาร์มครับ เอาชนะน็อกเชียดซกจากกัมพูชาไปได้ในยกที่สอง